ผมคนชอบท่องเที่ยวไป ทั้งเมืองไทยเที่ยวทั้งเมืองนอก ได้เที่ยวไปสุขใจไหมหยอก ทั้งเมืองนอกและทั้งเมืองไทย เคยไปไกลถึงแอฟริกา เห็นช้างมาวัวควายมากมาย ลาวเขมรผมก็เคยไป แสนสุขใจเมื่อยามได้เที่ยวจร แสนสุขใจเมื่อยามได้เที่ยวจร
เออ ไอเมืองแอฟริกาเนี่ยช้างเขาเป็นยังไงอะ
อ้าวช้างมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นช้างร่ำไปอยู่นั่นแหละ มันจะเป็นไมเคิลช้างหรือแม่ชีอีเห็นหมีเม่นหมูชะมดปลากดปลาขยงแมงกระชอนใบชากาละแมแฟชั่นหรือปลาเลี้ยงในกระชังได้ยังไง
เฮ้ยข้าหมายถึงว่าตัวมันโตเหมือนช้างบ้านเราไหม
อืม อ๋ออย่างนั้นเลยช้างบ้านเขานะตัวใหญ่ยาวยังกระตึกน่ะ
แล้วควายล่ะ
ควายก็ตัวโตนะน้องช้างขนาดยุงเนี่ยนะตัวมันใหญ่กว่าแมลงสาบคอยีราฟยาวกว่าเสาไฟแรงสูง
โอ้โห แล้วมีไดโนเสาร์หลงเหลืออยู่บ้างไหมล่ะ
เอ๊ะรู้สึกจะมีนะ
ไอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ๆ ที่มันแสนดุร้ายน่ากลัวน่ะนะ
อ๋อ ไอ้นั่นไม่มีหรอกมีแต่กระไดปีนเสา
นี่เดี๋ยวทุบกระโดงคางด้วยไหกระเทียมดองสมัยเนี่ย
โอ้ย ขอโทษหมื่นครั้ง มันฟังคำถามไม่เข้าใจอ่ะ นึกว่ากระไดปีนเสา
แล้วพวกมาเนี่ยมีเยอะไหม
เยอะมาก แต่มาบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรา มาบ้านเราสี่ขาแกว่ามีกี่ตัว
สี่ขามันก็หนึ่งตัวนะสิ
นี่แหละมันต่างกันตรงนี้แหละ
มันจะต่างกันยังไง ม้าสี่ขาก็หนึ่งตัวนะถูกแล้ว
แต่ว่าม้าบ้านเขานี่ม้าสี่ขามีอยู่ทุกตัวนะ
คุยกับแกเนี่ยยิ่งคุยยิ่งโง่ยิ่งฟังยิ่งงงเว้ย
อืม
งั้นลองมาของข้าบ้างไหมล่ะ สี่ขาเนี่ยเจ็ดวันยังไม่มีง่วงเลย
ไอ้ยะ เห็นใครก็ได้แต่ชวน เมื่อเสร็จงานควรไปพักผ่อน ไปไหนไปไม่เคยย่อหย่อน ไปพักผ่อนให้ใจสบาย ชายทะเลชายข้าวดงดอน ความทุกข์ร้อนจะได้เสื่อมคลาย ยามไปเห็นจะได้เย็นกาย สมองแจ่มใสหัวใจก็ชื่นบาน สมองแจ่มใสหัวใจก็ชื่นบาน
เอ๊ะแต่ว่าผมและเพื่อนๆชอบเที่ยวแต่ในเมืองไทย ไม่อยากไปไกลถึงเมืองนอกยิ่งไปเห็นบ้านที่ปลูกไว้ในทำเลสวยๆ
อืม
อากาศดีๆ ผมก็ยิ่งชอบ ซื้อทิ้งไว้แล้วขายต่อได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ
ถ้าชอบแบบนั้นไปดูหมู่บ้านที่ผมผ่านไปได้เห็นบ่อยๆ บ้างสิครับ บรรยากาศนี่นะโอ้ยเงียบสงบอยู่เนืองนิดต้นไม้ทิวเขาสวยจับจิตมลภาวะเป็นพิษรับรองไม่มีมากวนใจบ้านเล็กบ้านใหญ่ปลูกเรียงรายตำไหลเขาไม่ต้องมียามมาคอยเฝ้าทั้งหลังใหม่หลังเก่าไม่ต้องทำรั้วหาขโมยสักตัวก็ไม่เจอ
อืม น่าสนใจมากอยากได้จัง อยู่แถวไหนนะครับ
อยู่เลยขึ้นไปทางรังสิตวังน้อยหินกองไม่ไกลถึงปากช่องโดยซ้ำ
เอ๊ะเขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ
เออเขาเรียกหมู่บ้านเสียห่วง
เสียห่วง
ครับ
เอ๊ะเสียห่วงนี่นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลของแกว่าซุยครับ สั้น ๆ แล้วก็จำได้ง่าย
เอ๊ะเสียห่วง นามสกุลซุย
ครับครับ
ก็ห่วงซุยนะสิ
ใช่ครับใช่ห่วงซุย
เอานั่นมันที่ฝังศพนี่หว่า
เอ๊ะ สมองไวดีนี่ บอกไม่กี่ทีก็เข้าใจ
อืมนี่น่าตัดลิ้นไก่แกให้ดิ้นแล้วฝังดินซะตรงนี้ดีไหมเนี่ยปะโถย
อืม ขับรถอย่าได้ประมาท เป็นอันขาดโปรดจงเชื่อฉัน ถึงทางโค้งทางแยกทางชันแซงกระชันล้วนอันตราย เคารพกฎจราจรเอาไว้ เคารพกฎจราจรเอาไว้ ความปลอดภัยจะได้เป็นของคุณ ความปลอดภัยจะได้เป็นของคุณ
อ้าว นั่นไปสู้กับใครมา ทั้งร่างกายหน้าตามีแต่รอยแผลเต็มไปหมดนะฮะ
ไปสู้กับภูเขามาน่ะสิ
สู้กับภูเขาเหรอ
อืม
แล้วเอาชนะมันได้ไหมล่ะ
ก็เกือบชีวาวายรอดตายมาได้ก็นับว่าบุญแล้ว
ฮึ่มเห็นก็เห็น รู้ก็รู้ แล้วไปสู้กับมันทำไม มันไม่ใช่นกเขานะ
คือว่าข้าน่ะขับรถไปชนกับภูเขามา
คงประมาทในการเดินทางไม่ระมัดระวังในการขับรถ ชอบแหกกฎจราจรเป็นประจำนะสิ
ระมัดระวังทุกขั้นตอนปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่าง
ภูเขานะครับ ไม่ใช่หัวไม่ขีดไฟ มองไม่เห็นหรือยังไงถึงได้ขับไปชนมันน่ะ
มองเห็นชัดเจนเต็มลูกตานี่แหละ แต่เวลาข้าขับรถลงเขามีทางโค้งคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมา เขาเขียนป้ายบอกไว้ว่า ขับช้าช้าๆอันตราย ข้าก็เหยียบจมเกไปเลย
เฮ้อแล้วผลเป็นยังไงล่ะ
ผลก็คือซี่โครงอ้าขาหักปากแตกหน้าแหกจนถึงหัวหายใจไม่คล่องคอหอยอย่างที่แกเห็นเห็นอยู่นี่แหละ
สมน้ำหน้ามันชอบดันไปข้างๆคูๆ
อืม ผมคนชอบท่องเที่ยวไป มีเลื่อนไหวมากมายหลายรุ่น เรื่องภาษาไม่เคยว่าวุ่น พอจะลุ้นพูดคุยเข้าใจ พูดพอได้งูงูปลาปลา เรื่องภาษาพูดคุยง่ายได้ เรื่องเงินทองนี่สิหนักใจ หาเท่าไรเที่ยวไปจนหมดตัว หาเท่าไรเที่ยวไปจนหมดตัว
แกเคยไปเที่ยวแอฟริกาต้องหลายครั้งหลายคราพอจะพูดภาษาเขาได้บ้างไหม
ได้บ้างเป็นบางเผ่า เพราะไม่ยากอะไรเลย เช่นอยู่บ้านเขาก็พูดว่าโต๊ะโมะ
ไอ้โต๊ะโมนี่แปลว่าอยู่บ้าน
ใช่ อยากรู้คำไหนแปลว่าไงถามมาได้เลย หลาย ๆคำก็ได้
เอาอยู่บ้าน
อยู่บ้านโต๊ะโมะ
ถ้าถังแตก
ถังแตกดังโพละ
ถ้าถูกรุม
ถูกรุมกินโต๊ะ
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนขี่โกะ
เอ๊ะมันเคยได้ยินผ่านหูอยู่บ่อยๆนะ
อืม ก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ยาก
อ่างั้นลองถามใหม่นะ
ได้เลย
เอาอยู่บ้าน
โต๊ะโมะ
ถังแตก
ดังโพละ
ถูกรุม
กินโต๊ะ
จิ้งเหลน
ขี่โกะ
ลำตัด
พลึมพลึมโจะ
ขุนศึก
ตังโต๊ะ
เล่นบิลเลียด
บนโต๊ะ
ให้สินบน
ใต้โต๊ะ
อาชีพ
ทำโป๊ะ
เมียแก่
ต้องโละ
ถูกฟัน
ดังโชะ
ถอดออก
ดังโบะ
ภาษาแอฟริกาเนี่ยนะนะ
ใช่
แอฟริกาไหนเล่า
แอฟริกาตูนไง
ไอ้บ้าเอ้ย
เอาแอฟริกาตูนมีตั้งหลายเผ่า
เอาแล้วที่แกพูดมาเนี่ยมันเผ่าไหนล่ะ
เผ่าสา
สาคูน่ะสิ
ไม่ใช่สาคู
แล้วมันเผ่าสาไหน
เผ่าสาทันยีไง
เผ่าสาทันยีมีด้วยเหรอ
มีสิ
มันแตกสาขามาจากเผ่าไหนน่ะ
แต่กิ่งก้านสาขามาจากสีธัญญาไง เซ่อไปได้เออ
เอ ยังไม่หายฟุ้งซ่านแล้วโรงพยาบาลเขารีบปล่อยออกมาทำไมนะฮะ
เอาก็ออกมาเที่ยวหาข้อมูลใหม่ๆ เพื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกนะสิ
ว้าย สภาแตกอีกแน่ ๆ เที่ยวนี้ <laughs>